กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่สองครับผมกับ เล่นเพลงเก่านะครับตอนนี้เราจะมาพูดถึง trick ของ ดี ทู บี ใช่ไหมว่าสามคนเขาร้องยังไงใช่ไหม บิ๊กร้องยังไงแดนร้องยังไงบีมร้องยังไงนะครับต้องงั้นต้องขออนุญาตพี่บิ๊ก ว่า ไม่ได้มีเจตนาเอามาลบหลู่หรือว่าอะไรนะครับแต่แค่ให้ลองฟังเฉยๆว่าบิ๊กจะมีเนื้อเสียงหรือการร้องของพี่บิ๊กเนี่ยร้องยังไง นะครับไม่ได้มีเจตนา ไม่ดีกับพี่บิ๊กนะ บอกไว้ก่อน ก็เอาตัวอย่างเพลง ที่เพิ่งร้องไปไม่นานนี้เองครับเพลงใกล้ นะครับผมแต่ว่าเราจะมาร้องในแบบเขาเรียกว่าเจาะลึกกันทีละคน นะครับ ชู ชูโมกาดิชูเฮ ดิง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  และชู ชูโมกาดิชู อ่าเริ่มจากแดนก่อนแดนวรเวทร้องยังไงครับ เพียงแค่ได้เจอ เพียงแค่พบเธอ ใจมันคอยจะเพ้อ เสียงแบบเหมือนแบบปล่อยๆอ่ะ ตาที่มองกัน ทำฉันใจสั่น วันที่เราได้เจอ เสียงเสียงแดนจะมานี้อ่ะอย่างอีกเพลงหนึ่งที่แดนมันร้อง แดน ดี ทู บี ร้องนะครับ อย่าทิ้งกันไปได้ไหม ฉันคงทนไม่ไหว อะไรเงี้ย หรือว่าเพลงไหนที่แดนร้องอีก เอ่อต่อหน้าฉันก็ได้ เห็นหรือเปล่าเห็นน้ำตา เวลาที่เธออยู่กับใครคือคือเสียงแดนมันจะแบบค่อนข้างจะปล่อยเหมือนปล่อยฟรีแบบเหมือนว่าให้มันไล่ไปตามลม อ่าแต่ออกแนวประมาณว่าแบบเสียงมันคนขี้งอนนิดนึง นะครับนี่คือแดนวรเวทงอนแพตตี้บ่อยหรือเปล่าที่ผมไม่รู้ <laughs> สงสัยงอนบ่อยเสียงเลยเป็นแบบนี้ นะครับแพตตี้อาจจะรำคาญได้ <laughs> อ่าต่อไปเป็นเสียง อ่าบิ๊ก ดี ทู บี ครับผม หยุดยังไงหัวใจ เหมือนมันคอยจะห่อไป รู้รักเธอ จึงคิดถึงอยู่ทุกวัน โอ้ อ่านี่คือเสียงของบิ๊กเสียงของบิ๊ก ดี ทู บี คือเขาจะประมาณว่า หยุดยังไงล่ะหัวใจเสียงเต็มและแน่นกว่าแดน ดี ทู บี แน่แน่ เสียงบิ๊กนี่คือแบบ เหมือนแบบร้องออกมาแบบเต็มปอดเต็มโอ้โหเต็มลำคอมากๆนะครับ เหมือนมันคอยจะห่อไป คือแบบ โคตรขยี้อ่ะ บิ๊กร้องขยี้มาก ถือว่าถ้าถามคนนี้ผมชอบบิ๊กมากที่สุด เพราะว่าบีมเดี๋ยวจะร้องอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวดูว่าบีมร้องยังไงนะ อยากจะไปไกลเธอเอาใจฝากไว้ที่เธอ ส่งผ่านตาที่อ่อนหวานของเธออยากจะได้อยู่ใกล้เธอและจะคอยส่งยิ้มให้กัน อยากเป็นคนที่สำคัญของเธอ เพราะว่าเพราะว่าบิ๊ก ร้องต่อหน้าฉันร้องอะ อย่าอย่าเอาใจเขารู้ตัวเองหรือเปล่าควรจะแค่ฉันนี่คือบิ๊ก แล้วก็แล้วก็บีมต้องมาทนเห็นเห็นอยู่อย่างนั้นฉันจะขาดใจ คือคือเสียงบีมไม่ปล่อยมากอะปล่อยกว่าแดนแล้วก็บิ๊กอีกนะคือแบบ โคตรฟรีอ่ะ <laughs> คือแบบ คือแบบไม่ไม่ค่อยแน่นเสียงแบบโอ้โคตรแบบ หลวม ดังมาเธอเห็นเห็นอยู่อย่างนั้นคือแบบเน้นแบบที่ปากกับลิ้นอย่างเดียว ไม่ออกมาไม่ค่อยแบบมาจากปอดเท่าไหร่ เหมือนแบบร้องแบบปล่อยตายแบบอยู่บนอยู่กับปากกับลิ้น อืมนี่คือบีม นะฮะ โอเคใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงมาว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าแต่บิ๊กร้องแบบ อัดเต็มปอดเต็มโอ้โหแบบ คูดคืออย่างนี้เลยอะแต่ถ้าแดนคือแบบมันจะวันนี้ เหมือนออกแนวแบบคนขี้งอนเสียงเหมือนคนขี้งอนแล้วก็บีมก็เสียงแบบวนอยู่แค่ปากกับลิ้นส่วนใหญ่ไม่ค่อยออกมาจากปอด นะครับโอเคเดี๋ยวลองวิเคราะห์วิจารณ์กันดูนะครับช่วงนี้ไปก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับเพราะว่าผมต่อในช่วงต่อไปของเล่นเพลงเก่าครับ